ต่อพงษ์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อพงษ์นะฮะ วันนี้ครับพามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นยุคใหม่ครับผม สีสันสดใสครับ หลังนี้สวยงามครับผม คงโดนใจหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันก่อนครับผม ด้านหน้าบ้านครับ จากเสาซ้ายมือไปถึงเสาขวามือครับ หน้ากว้าง 10.5 เมตรโดยประมาณครับผม มีอยู่ 3 ล็อกครับ ล็อกละ3เมตร50 ห้องซ้ายมือเป็นห้องนอนนะครับ ห้องตรงกลางและห้องด้านขวาครับ ก็จะเป็นห้องโถงครับ มีระเบียงหน้าบ้านพร้อมทำราวระเบียงราวกันตกไว้ด้วยครับผม ส่วนเสาครับก็จะติดด้วยบัวปูนสำเร็จครับ พร้อมตกแต่งด้วยหินทรายครับ ส่วนเสาด้านขวามือครับทำเป็นระแนงเหล็กฮะ ทาสีส้มกั้นไว้ครับผมทำให้มองเข้าไปภายในตัวบ้านครับ ก็จะสวยงามมองแล้วมีมิติเลยครับผม เดี๋ยวไปชมด้านข้างบ้านกันครับ ความลึกของตัวบ้านครับ จากเสาหน้าบ้านถึงเสาหลังบ้านครับ ลึก 16 เมตรโดยประมาณครับผม ด้านหน้าเป็นระเบียงหน้าบ้านฮะ สองห้องกลางเป็นห้องโถงครับ ข้างหลังก็จะเป็นห้องครัวครับผม ติดหน้าต่างเป็นบานเลื่อนครับ ส่วนห้องครัวก็จะทำเป็นช่องลมครับผม สามารถระบายอากาศหรือรับลมได้ด้วยครับ ด้านหลังก็จะเป็นมันสำปะหลังนะฮะ ปลูกอยู่หลังบ้านครับผม บ้านก็จะตั้งอยู่นอกหมู่บ้านนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้โหครับ ดูวิวครับผม นึกว่าอยู่รีสอร์ทนะครับตอนนี้ฮะ <laughs> อากาศดีมากนะครับวันนี้ครับ ต่อพงเข้าใจเจ้าของบ้านนะครับ ว่าทำไมมาสร้างบ้านแถวนี้นะฮะ เพราะวิวสวยนะครับ อากาศดีครับผม โอเค มาดูกันต่อเลยครับ ข้างบ้านฝั่งนี้ความลึกจากเสาหน้าบ้านถึงเสาหลังบ้านครับ ลึก 13 เมตรโดยประมาณครับผม มีห้องนอน 2 ห้องครับ ตรงกลางก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำครับ มีหน้าต่างบานเลื่อนครับและติดเป็นช่องลมด้วยนะครับผม ตอนเช้าๆหรือหน้าหนาวฮะ อากาศก็คงดีและฟินมากเลยครับผม ส่วนด้านหลังครับ ซ้ายมือเป็นห้องครัวฮะ ห้องตรงกลางเป็นส่วนที่จะเดินเชื่อมเข้ามาภายในห้องน้ำครับผม ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วเดินเข้าไปชมภายในบ้านกันครับ วันนี้อากาศดีครับ ไม่ร้อนมากครับผม บ้านสร้างเสร็จยังไม่ถึงเดือนนะฮะ เจ้าของบ้านย้ายเข้ามาอยู่แล้วครับผม นี่ครับ ให้ดูฝ้ารอบนอกครับผม มีรูระบายอากาศช่วยให้ภายในบ้านครับ จะทำให้ภายในบ้านไม่ร้อนมากครับผม อากาศจะได้ถ่ายเทได้สะดวกครับ เสาโชว์นะฮะนี่เสาโชว์ก็ทำเป็นขนาด 40x40 เซนครับ บ้านแอดมินก็ทำเป็นเสาโชว์ไว้แบบนี้แหละครับผมใครยังไม่ได้ไปดูนะฮะก็สามารถเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ต่อพงษ์ธีระพงษ์ได้ครับผม บันไดทางขึ้นครับใหญ่มากเลยครับติดเป็นกระเบื้องกราเนโต้ครับขนาด 60x60 เซนครับผมมีประตูเลื่อนปิดไว้ด้วยฮะ ระเบียงหน้าบ้านก็ใหญ่และกว้างมากเลยครับผม ประตูหน้าต่างเป็นบาน UPVC ครับกระจกเขียวตัดแสง ตกแต่งด้วยบัวปูนสำเร็จฮะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบครับผมติดไฟไว้เรียบร้อยเลยฮะ เดี๋ยวให้คุณพ่อครับเจ้าของบ้านพาทัวร์ครับ อะไรครับ เข้ามาเลยครับ ให้เจ้าของบ้านพา ให้คุณพ่อพาเดินชมภายในบ้านกันครับ เข้ามาเลยครับเอาย่างเข้าไปเลย ประตูทางเข้าบ้านก็จะเป็น ประตูบานเลื่อนฮะ โอ้โหครับเข้ามาเป็นห้องโถงนะครับ ใหญ่และกว้างมากเลยครับ คุณพ่อก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ครับประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับผม ก็ถือโอกาสครับขออนุญาตคุณพ่อมาทัวร์บ้านด้วยครับผม ด้านบนทำเป็น ฝ้าหลุมซ่อนไฟครับ สวยงามเลยครับผม เดี๋ยวคุณพ่อเสาครับ จะพาไปชมห้องนอนนะครับผม นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่2ครับ ทำเป็นห้องนอนสำหรับลูกๆได้ด้วยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ครับผม ก็จะทำเป็นห้องพระครับ มีช่องแสงไว้ด้วยฮะ ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่1ครับ เป็นห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ครับผม ดูกันแบบคร่าวๆนะครับ <laughs> แบบรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวคุณพ่อเสาก็จะมีธุระไปต่อนะครับ ต่อพงษ์ก็กลัวจะเป็นการรบกวนคุณพ่อมากเกินไปครับผมก็เลย พาดูแบบคร่าวๆกันก่อนครับ
ยากมันยาก
เดินตรงมาครับเป็นห้องครัวครับ ทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ด้วยครับผม มีซิงค์ล้างจานนะสามารถเปิดรับลมได้ด้วยครับผม ซ้ายมือฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ เป็น2ห้องน้ำครับผม ไปแบบไวๆเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นห้องครัวเหมือนกันครับผม มีช่องลมหรือช่องแสงครับ ลอดเข้ามาภายในได้ด้วยครับผม เดินออกมาด้านหลังบ้านครับ อนาคตก็คงต่อเติมด้านหลังบ้านออกมาครับผม ก็มีพื้นที่เหลือเยอะเลยครับผม ตรงนี้ครับ พ่อเสาก็ พาทัวร์ภายในบ้านครับผม เพื่อนๆคนไหนครับสนอกสนใจหรืออยากขอสอบถามบ้านหลังนี้เพิ่มเติมครับ ก็สามารถส่งข้อความมาหลังไมค์ได้ด้วยครับผม เดี๋ยวต่อพงจะเข้าไปตอบนะครับผม เดี๋ยวคุณพ่อเสาก็จะไปทำธุระต่อแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อพงด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยววันนี้ต่อพงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดือน3ค่อยๆต่อเดือน4เดือน4ออกไม้4คำขึ้น
ขึ้นหัวไปแล้วใหม่ๆนะครับเนาะ
แต่ว่า กำหนดสร้าง4 เดือน
ว่าแล้วไว้อยู่เดี๋ยวนี้ ไว้บ่
โอ้ยบัดนี้เขาคักมันพากันหลุมก็มาจับแผนกได้เป็นแผนกใด เมียว่าสันตัวเขาทำความสะอาด
<laughs>
ย่านนะย่าน
ย่านนั้น
สัญญา
ย่านสัญญานี่ดิบ่แล้วก่อน
ก็บ่เป็นหยังดอกเลยไปอาทิตย์หนึ่งก็บ่เป็นหยังหยวนให้อยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
บอกโลดโอ้ยพ่อใหญ่เสาว่าซั่น